สวัสดีครับเจอกับผมเมธเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมากับ Honda Jazz นะครับรถยอดนิยมนะครับคันนี้เป็น Jazz ปี 2012 นะครับราคาอยู่ 299,000 บาทนะครับผ่อนฟรีดาวน์อยู่ที่ 6,000 กว่าบาทนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะครับว่าคันนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับเจ้าของเดิมเขาทำอะไรไว้บ้างนะครับสภาพนางฟ้าแค่ไหนป้าเดี๋ยวผมพาไปดู ส่วนภายในนะครับสวยๆนะครับเบาะผ้าเดิมๆเบาะ Alcantara เดิมๆนะครับสวยๆนะครับคันนี้จะเดิมๆนะครับ สภาพนางฟ้าวิทยุแอร์เป็น Dialog นะครับพวงมาลัยไม่มี multifunction นะครับเป็นแฮชแบ็กอีกรุ่นที่น่าใช้นะครับมากับเครื่อง 1,500 นะครับ NA นะครับสวยๆเลยเดิมๆเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องว่าจะเดิมแค่ไหนนะครับ ห้องเครื่องแบบแน่นๆนะครับตัวนี้เครื่อง 1,500 นะครับให้เบรก ABS มานะครับหม้อน้ำเดิมทุกอย่างเดิมนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับถ้าใครสนใจนะครับผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้นะครับถ้าเรามีรถใหม่ๆเราจะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับรถสวยคุ้มค่าราคาถูกใจต้องวินออโต้นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ